ฝากกดติดตามช่องเราแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันคลิปนี้เนี่ยผมจะไม่พูดเยอะเลยเพราะว่าคลิปนี้ผมจะมาเล่นซองดำนั่นเองนะครับผมซองดำเนี่ยเป็นที่ คือคนเล่น PB ทุกคนรู้จักกันแน่นอนเพราะว่าซองดำโอ้โหได้เล่นกันทุกคนอยู่แล้วนะครับเพราะคลิปนี้ผมจะมาเล่นซองดำนั่นเองนะครับคลิปนี้ไม่อยากพูดเยอะเลยนะครับเดี๋ยวไปยิงเลยดีกว่าจัดไปครับผมจัดไปฮะมาเดี๋ยวขอลุยกันตั้งหน่อยแล้วกัน ห้อง Headhunter นะครับเดี๋ยวบางคนคงจะงงแบบเอ้ยพี่ทำไมยิงไม่ค่อยตายเลยวะนะฮะ จัดไปวัยรุ่นจัดไปวัยรุ่น แหมไม่ได้เล่นห้อง Headhunter ก็นานอยู่อุ้ย หืมซอมแม่งยิงกูยังไงวะน่ะ กูอยู่ข้างบนนั่นน่ะ ไม่ยิงหน้ากูเด้งเลย เอา โอ้โห <laughs> แม่งเดินมาปุ๊บเอาตายกันหมดแล้วอย่างไว เฮ้ยเรียบร้อย หน้าผมเด้งแล้วนะเมื่อกี้ ใช่ เฮ้ยเดี๋ยวก่อน โอ้ my god โอ้ my god เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวโดนหัวเดี๋ยวโดนหัว ระยะไกลไม่ได้เลยจริงๆ นี่เต็มเต็ม เต็มเต็มโอ้โหเฮ้ยได้แค่สามหัวแล้วก็แตกทุกทีเลยเนี่ยสามรอบเลยนะ จัดไป โอ้โหถ้าเป็นซองควงนี่มันต้องมีโบ๊ะบ้างแหละแต่นี่ไม่ได้ป่ะ อุ้ยพันเมตรครับพันเมตรก็มา อุ้ยเอาวะ อุ้ยหัวอีกแล้ว เขาแบบก็อย่างว่าแหละมันได้ระยะในการยิงซะมากกว่าเขาก็ต้องอยู่ในระยะที่เขาได้เปรียบ แต่เราเป็นลูกซองสิครับเราได้ต้องดันใกล้ๆ เนี่ยพันเมตรก็มาครับ เนี่ยครับหัวล้อแล้วครับ รู้ว่าหลังเข้าครับแต่แป๊บนึงครับใส่กระสุนก่อนครับ เว้ย อ๋อกระสุนแม่งเหลืออีกนัดนึงนี่หว่า โอ้ตัวกระพริบ <laughs> กระสุนมันยังครับพี่ เรียบร้อยเรียบร้อย กระสุนกระสุน อือหือจัดให้ อือหือจัดให้ โอ้โหตัวกระพริบตรงนี้ โอ้โหในบ้านก็มา
Blue team win.
โอ้โหที่หนึ่งกันเลยทีเดียว <laughs> เอ้ยกระสุนมันน้อยมันแปดนัดมันไม่พอยิงอ่ะนี่เรื่องจริงเลย นะ บางคนอาจจะแบบถามว่าเฮ้ยพี่ครับทำไมพี่กลับมาเล่นรอบนี้เนี่ยยิงหัวรอบนี้เนี่ยทำไมพี่แบบไม่ช่ำเหมือนคลิปเก่าๆเลยนะครับ ก็ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่า แบบยังไงมันไม่ได้เล่นนานอ่ะมันเก่งๆมากเลยซองดำมาลุยในห้อง Headhunter มาถึง headshot กันเลยทีเดียวเพราะแต่เหมือนว่าฝั่งนี้นำว่ะเฮ้ย อืม ฝั่งนี้สุดยอดอ่ะ มีแต่คนแม่นๆนะดูแล้ว ดูดิ อุ้ย ยิงกันโบ๊ะโบ๊ะ ไหนใครจะยิงหัวฉันใครจะยิงหัวฉัน
Headshot. Chain headshot.
เต็มครับ จัดไป โอ้แม่งกูเอ้า มีวะมีวะ ไม่เห็นอะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ต้องใจเย็นๆ <laughs> ยิงกันเถื่อนที่ผายห้องนี้ โอ้โหมากันขนาดนี้ เฮ้ยโอ้โหเอาว่ะเฮ้ย ไม่มีสเต็ปมีชั้นเชิงในการยิง สวย จัดไป double หัว จัดไป โอ้โห ต้องไล่ยิง ปล่อยแล้วกันกระสุนผมน้อยด้วยดิ เต็มเต็ม จับป่ะ โอ้ปล่อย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 กระสุนน้อยอ่ะ กระสุนน้อยแบบต้องเล่นแบบค่อยๆเล่นเลยกันเลย แบบต้องค่อยๆเล่นกันเลยทีเดียวลิ้นพันทำไมเนี่ย อืม โอ้โหพี่หมีแพนด้า <laughs> คนน้อยแต่ยิงกันร้อยเปอร์เซ็นต์มาก อื้อหือหน้าเด้ง โชคดีของเราไป แตก จัดไป ลุยต่อ วิ่งมาแล้ว เอาไปไหนหมดแล้ววะ โอ้ขึ้นบ้านเราเลยอย่างนั้นเลยเหรอ เฮ้ยพวกคุณก็ชิวเกินพูดถึงอะนะ ชิวเกิน นี่เป็นไงล่ะไกลๆก็ยิงแตกได้รู้ป่ะ รู้ป่ะ โอ้โหกูยิงไม่โดน <laughs> หมีแพนด้าขออื้อหือจะแก้แค้นซะหน่อยยิงไม่โดน กระสุนมันก็ต้องใส่ก็ต้องยัด แต่แบบจะยิงหัวก็ยิงไม่โดนห้องนี้คนน้อยว่ะ ห้องนี้ Headhunter เลือดล็อกได้บันเทิงกันแน่นอน แต่ยิง Headhunter เลือดล็อกนี่ต้องด่าน ต้องด่านนี้จริงๆมาเว้ย ถึงแล้ววะ โป๊ะไม่โดน ยิงกันตรงไหนวะเนี่ย เต็มเต็ม ใส่กระสุนก่อน <laughs> มีแค่แปดนัดอย่าเปรี้ยว เอ้ยอึ๊บอืม เต็มเต็ม เอาไป เอาไป ใส่เบเล่มาครับหวานผมนี่ครับ มีเฮดเกียร์ธรรมดาก็หวานนี่ครับ หวานนี่ครับเบเล่อย่างนี้หวานนี่ครับ หวานนี่ครับโอ้โหกูล่วงเลยฮะมาถึงได้แปดตัวแปดหัวสิ แปดตัวไม่ได้ headshot เต็มเต็ม ไป เต็มเต็ม โอ้โหข้างๆเข้าโอ้ยเฮ้ยจะครบร้อยแล้วโอ้โหผมเพิ่งมาห้องเนี้ย
Red team win.
ผมเพิ่งมา ชอบมาแต่ตอนที่แบบ <laughs> เขาเล่นกันจะจบแล้วอ่ะ โอเคครับตอนนี้รู้สึกว่าห้อง Red Lock เอ้ยไม่ใช่ Red Lock Headhunter Red Lock หรือ Headhunter ธรรมดาหรืออะไรก็ตามนะแม่งแบบเหมือนไม่มีคนเล่นเลยอ่ะ โอ้โห ห้อง Headhunter มันไม่ค่อยมีคนเล่นสักเท่าไหร่ก็เลยต้องมา deathmatch นี่แหละ โอ้โห โอ้โห ยิงขนาดนี้ระยะขนาดนี้ยังไม่ตายนะครับสงสัยต้องได้หยิบซองควงมายิงแน่นอน
Chain stopper. Double kill. Triple kill.
อื้อหือ
Protection. Double kill.
ศูนย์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  เฮ้ย อันแน่ อันแน่ถอยหลังถอยหลัง <laughs> ถอยหลังนี่ครับเดี๋ยวจะโดนมีดแบบนี้ถอยนี่ครับอย่างนี้ต้องถอยฮะ โอ้โห จะพ้นอยู่แล้ว แมทคิว ชิบหายเฮ้ยใครเนี่ยเออ โอ้โห จะเหลา จะไปเหลาเขาแต่แบบ ไม่ได้ระยะไม่ได้จริงคือกระสุนผมมันน้อยนี่แหละ ไม่ได้อยากจะเหลานะแต่แบบกระสุนมันน้อยจริงๆ <laughs> เมื่อกี้ กลัวเขาจะดันมาก็เลยแบบเออ กูมีดรอเลยแล้วกัน ถ้าเขาไม่ดันมาผมก็ไม่เหลาหรอกจริงๆ โอ้โหเพียบ บนเพียบเลย เอาละ เอาละ ดูนี่ครับ
Triple kill. Headshot. Chain killer.
โอ้โห นี่ปืนที่ผมรักที่สุดมาแล้วนะครับแล้วก็เป็นลายที่ผมรักที่สุดเลย นะ ที่เราเรียกกันซองควงขาวนั่นเองไม่ไหวแล้วต้องซองควงขาวหลบ มันไง มีคนซุ่มอยู่ตรงนั้น มันนะ ผมแก้ตรงนี้เลยแล้วกันเฮ้ยตัวมีตัวโดด เฮ้ย โอ้โหหลังไม้ก็ตายได้ บอกเลยว่าหลังไม้ก็เสียวได้นะครับ อือหือ อื้อหือสไน โดนสไนส่องโหทีมเขานี่แบบ นะตั้งรับกันดีมากนะสไนอะไรนี่แหมมีครบเลยว่ะ โอ้โหจะปิด
Red team win.
จะปิดฉากหล่อๆคนเดียว ไม่ได้เลยนะฮะผมจะปิดฉากคนเดียวซะหน่อยไม่ได้เลยอ่ะแค่นี้ก่อนละกันนะผมก็ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องเรากันด้วยนะผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณที่รับชมมากครับผม
I'm following the lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm